ที่ฟีฟ่ากำลังจะเปลี่ยนแต่ประเทศไทยยังไม่เปลี่ยนทีเนาะเปลี่ยนปีหน้าเขาจะกลับมายิงจุดโทษกัน3ที่คือเรื่องโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ชุดแข่งหลายคนอาจจะไม่ได้มาเดี๋ยวช่วยถ่ายรูปส่งมาให้ผมหน่อยก็ได้นะครับผมตรวจแค่ เรามี เนาะแต่จะใช้ไหม ระดับนี้จะใช้ไหม คุณทา น่าใช้ไหม ใช้ไหมโค้ชยินโค้ชวินประสบการณ์เยอะใช้เนาะ แต่ว่าตัวผู้เล่นสำรองครับใช้ให้มันผู้ตัดสินทำงานง่ายแล้วก็ เรื่องการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนตัวเข้าเปลี่ยนออกไม่เหลือไงแต่ว่าเปลี่ยนตัวนอกช่องอ่ะอันนี้เหนื่อยแล้วเดินออกเลยปุ๊บเข้าออกเนี่ยมันก็โดนเหลืองใช่ไหมไอ้คนที่ไปมันยังเล่นไม่ทันรู้แล้วแล้วคุณถอยไม่ถึง5 เมตรอ่ะปล่อยเขาเล่นเลยเตะ kick in จากเส้นริมเส้นขึ้นไป นะครับก็โค้ชแนะนำนะครับเพราะว่าใบเหลืองเล็กน้อยถึงของฝางเนี่ยของฝาง ล้างใบเหลืองนี่ ทีมผู้ชิงเนาะผู้ปรับมันเข้มงวดอ่ะมันเข้มข้นอ่ะทั้งการเล่นทั้งการเชียร์ นะครับขอโทษกันแล้วด้วยเสียไปแล้วแต่กองเชียร์ไม่พอใจตะโกน
หนึ่งหัวใจจะสู้ทำด้วยความรัก หัวใจตั้งใจเพื่อชัยชนะ ต้องการให้รู้
267นะครับรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ SDN Futsal Noel ครับ 2024 Inspired by Thai PBS นะครับเป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกระดับจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งเราจะกำหนดจัดการแข่งขันกันในวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับจังหวัดชุมพรจะเป็นจังหวัดที่ 6 ของโซนภาคใต้ตอนบนนะครับที่จะมีการดำเนินการจัดการแข่งขันตอนนี้ที่จัดเสร็จไปแล้วก็มีพังงานะครับมี ภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ล่าสุดก็ ระนองนะครับระนองเสร็จแล้วเหลืออีก2จังหวัดครับนะครับเพื่อหา2ทีมตัวแทนปีนี้รอบโซนภาคใต้ตอนบนนะครับจะแข่งกันที่จังหวัดชุมพรนี่นะครับที่ สนามของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิเขตชุมพรนะครับในปีนี้เป็นสื่อมาที่เทศบาลตำบลท่ายางและได้ความอนุเคราะห์จากท่านนายกอำพันธ์มาคำไผ่นะครับที่อนุญาตให้ใช้สนามแข่งขันตรงนี้นะครับจริงๆแล้วสนามนี้เราก็ติดตามนะครับท่านก็แข่งขันกีฬาฟุตบอลบ่อยๆแล้วก็มีรายการสำคัญระดับประเทศมาแข่งขันที่นี่ด้วยก็ถือว่ามีความพร้อมมีประสบการณ์การจัดแข่งขันแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับผู้ที่จะร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับวันนี้ ท่านมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนากีฬาในระดับจังหวัดไปสู่ระดับเป็นเลิศนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาแห่งชาติหรือว่ากีฬา แห่งท่านผอ.สุเมธนะครับผอ.สุเมธอัครพงศ์ครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับท่านเป็นผอ.กท.อีกท่านหนึ่งครับก็เป็นเจ้าของพื้นที่เป็นคนประสานงานหลักนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำกิจกรรมกับเด็กและเยาวชนนะครับในนามของตัวแทนของสำนักงานเครือข่ายองค์กรและเราจากชุมพรครับคุณพี่สาวนะชื่อเฟสแก๊สนางฟ้าของเด็กแว้นนะครับและอีกท่านหนึงครับบุคคลคนนี้เป็นบุคคลการขานรับนะครับแล้วก็เป็นที่มาจัดครั้งแรกที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จัดที่นครแล้วก็เราก็พัฒนากันมาเรื่อยจนทั้งในปีที่แล้วได้พระมหากรุณาโปรดเกล้า เดี๋ยวจะขออนุญาตเชิญท่านนายกนะครับแล้วก็พี่สาวแล้วก็คุณทา
ครับ กับเรียนคณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะครับน้องๆผู้เกี่ยวข้องครับ ผมนะครับนายอำพันธ์มั่งอภัยนะครับในนามของเจ้าภาพนะครับ เจ้าของสนามนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ น้องๆที่ได้มาแข่งขันและก็ขอขอบคุณ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญ ที่ ได้มาจัดงานในครั้งนี้ที่เทศบาลท่ายางครับซึ่งจริงๆนะครับสนามเทศบาลท่ายางนะครับเป็นสนามที่ มีการแข่งขันระดับประเทศนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตซอลนะครับระดับ จังหวัด ระดับ ที่ไม่คาดฝันนะครับแล้วก็มีกู้ชีพอยู่นะครับหากน้องต้องการสิ่งไหนที่ว่าเพื่อความสะดวกในการแข่งขันนะครับก็ขอให้บอกทางเทศบาลนะครับทางเรายินดีต้อนรับ
แล้วก็ได้ทำหนังสือมาแล้วก็มาเข้าพบท่านก็มอบหมายให้ปลัดนะครับเป็นคน พูดคุยเรื่องของรายละเอียดว่าจะต้องให้ทางฝ่ายจัดนะครับว่าอะไรบ้างเราก็ส่งรายละเอียดส่งผังสนามส่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแต่ว่า
ผู้ควบคุมทีมนะครับ แล้วก็ทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ รวมถึงน้องๆนักกีฬาด้วยนะครับ ผมชื่อทานะครับ เรียกสั้นๆว่าน้องทาก็ได้พี่ทาอายุช่วง 15-19 ปีเนี่ยมีปริมาณการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปัจจัยเสี่ยงทำให้ชีวิตที่ดีกว่าในกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับ เราก็ มองว่ากีฬาฟุตซอลเนี่ยน่าจะเป็นตัวรวมได้นะครับ ผมรายการนี้ผมตอนที่ไปนำเสนอเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยรายการนี้ มันคือรายการจากภูธรสู่เมืองหลวง เราคือเด็กภูธรหมายถึงว่าแทนตัวเองนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเด็ก
เชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียนท่านนายก เรียนนะคะ ถ้าเราจะพูดถึงภารกิจของการทำงานเรื่องของงานงดเหล้า ลดปัจจัยเสี่ยงของเด็กและเยาวชนปี และก็ 15-19 ปี มีข้อค้นพบมากมายเลยนะคะว่าเด็กที่เข้าถึงปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่สารเสพติดต่างๆเนี่ยเยอะมากขึ้น จนกระทั่งมีเรื่องของน้ำกระท่อมเรื่องกัญชาเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็พบว่ามีมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากๆนะคะ ฉะนั้นการทำพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชนชุมพรเนี่ย เราทำตั้งหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของฟุตซอลซึ่งเรามีมาเป็นปีที่4แล้ว เริ่มจากสนามที่เป็นสนามหญ้า เริ่มจากสนามที่ไม่ได้ เป็นสนามที่มีมาตรฐานเหมือนที่ท่ายาง
ที่สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎกติกาหรือกรรมการที่เป๊ะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่โอเคยพูดไว้เมื่อกี้ กฎแฟร์เพลย์ ปีแล้วก็ชมรมกีฬาท่ายางเอ็กละไมวิทยาตกรอบเพราะใบเหลืองนะครับ เพราะเราโดนสีเหลือง ส่วนละนองโดนสามเหลือง เราตกคะแนนเท่ากันนะครับ ก็อยากให้ คณะครูและก็นักเรียนศึกษากฎให้แม่นนะครับ เพราะกรรมการเขาเป๊ะ
จับเลยครับ
จับเนี่ย จับกันหนึ่งทีมครับแล้วก็นายกเปิดแล้วครับชูเลยครับชื่อทีมนายกประกาศครับ
พอเพียง
พอเพียง ทีม B1A ครับขอเชิญตัวแทนเลยครับ เดี๋ยวชูพร้อมกันครับนายกกับชูไปข้างหน้า D1 ครับ
ตอนนี้อยู่หลังสวนนะครับพี่สาวจับดีๆนะครับ
ครับ C3 ครับ สวนสีวิทยา โรงเรียน เมืองชุมพรบ้านเขาถล่มทีมบีนะครับเชิญตัวแทนพร บ้านเขาถล่ม หมายเลข A3 เอาชูเลยครับ พิยาครับ เชิญตัวแทนครับ จะไม่อยู่กลุ่มเดียวกัน
B4 ครับ
อ๋อ
B4
B4 คือ ละแม ทีมแรกคือทีม
สวี
สวีวิทยาครับ D2
เทศบาล
เทศบาลเมืองชุมพรครับ เดี๋ยวนะครับคนทีมนะเทศบาลเมือง อ้าวคนที่ว่าคนละคนนะครับจับได้เลยครับตามฉลาก B3 ครับ
ประเดิมวิทยาครับ
โรงเรียนสะอาดประเดิมวิทยาครับแหม่ก็คือ โรงเรียน
B1
B1 ครับ ชูเลยครับคนร่วมชูชื่อทีมเลยครับจับแล้วเพิ่งจับนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันก่อน ขนาดทีมได้เยอะ พี่วินทำอะไรอ่ะ ไป